แล้วอาชีพเซียนพระเป็นอาชีพที่มั่นคงไหมสำหรับพี่วุฒิ
ถ้ามีความรู้มันก็มั่นคงแต่รายได้มันอาจจะไม่แน่นอน มันอาจจะอยู่ที่ฐานลูกค้าอยู่ที่ชื่อเสียงในสังคมอยู่ที่ connection คนที่จะเอาพระมาขายเราอะไรอย่างเงี้ยที่เราเล่นนานเราก็ยิ่งรู้จักคนที่จะหาพระมาส่งมันก็มีเครือข่ายแล้วเราก็มีฝีมือเก่งขึ้นด้วยเราก็มีลูกค้าเพิ่มขึ้นด้วยคนเล่นพระปีหนึ่งกับคน10 ปี10 ปีก็ต้องมีลูกค้าเยอะกว่า คนก็เพิ่มเป็น100 คนได้คนที่มาขายพระที่รู้จักชื่อเสียงเราเราเชื่อในฝีมือเราเอาพระมาขายเรา5 คนไป10 ปีคนก็อาจจะรู้จักเราเป็น100 คนอย่างเงี้ยในระยะเนี้ย5 ปีเนี้ยผมมองว่าการมีตัวตน ออนไลน์อ่ะมันก็ช่วยได้แต่ถามว่ามันจะจีรังเปล่ามันก็ต้องดูระยะยาวอีกอะถามว่ามั่นคงไหมพี่มองว่ามันมั่นคงถ้าเรามีความรู้ แต่ว่ารายได้เราอาจจะไม่มั่นคงแต่เป็นอาชีพที่มั่นคงไหมพี่มองว่ามั่นคงตราบใดที่ศาสนาพุทธไม่ล่มสลายอะยังไงก็ยังอยู่ แต่ว่ารายได้มันก็อาจจะดีขึ้นกว่าเดิมหรือแย่ลงกว่าเดิมมันก็เป็นตามยุคสมัยพี่ว่ามันก็เหมือนทุกอาชีพนะก็เอางี้ว่าผู้รับเหมาเนี่ยก็เป็นอาชีพที่ดีนะเป็นอาชีพที่ร่ำรวยนะ แต่ถามว่ามันมีงานตลอดหรือเปล่านี่ดิปัญหาก็เหมือนกันอ่ะเซียนพระมันจะได้ของทุกวันหรือเปล่ามันจะได้ขายทุกวันหรือเปล่าก็อยู่ที่อย่างแต่ละคนอยู่ที่ฐานแต่ละคนละคือมั่นคงแต่ไม่ตลอดกาลอย่างนี้ดีกว่าอาจจะดีขึ้นหรือว่าแย่ลงก็ได้ เป็นไงเฉียบไหม
เฉียบ
โอเค
เฉียบครับพี่ เฮ้ยจบสวยเลย